กลับมาติดตามรับชมรับฟังเปิดตำนานครับ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวการพบพระพุทธรูป หนึ่งพัน ปี ในถ้ำกลางป่าจังหวัดสุโขทัย ซึ่งก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ ย้อนกลับไปราวๆ เก้าสิบ ปีก่อน พระพุทธรูปนาคปรกสมัยขอม ถูกค้นพบโดยบังเอิญจากชาวบ้าน ที่เข้าไปเก็บมูลค้างคาวเพื่อนำมาขาย ในสมัยนั้น พื้นที่บริเวณนี้เป็นป่ารกชัฏ ไร้ผู้คนสัญจร ห่างไกลจากความเจริญ และมีภูเขาอันเป็นที่ตั้งของถ้ำสำคัญแห่งหนึ่ง ถ้ำที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์ของอาณาจักรสุโขทัย การค้นพบพระพุทธรูปโบราณครั้งนั้น ได้นำมาสู่การตื่นศรัทธาจากชุมชนในละแวกใกล้เคียง และชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย และชาวอำเภอเถินจังหวัดลำปาง จนนำไปสู่การอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ลงมาจากโถงลึกของถ้ำแห่งนี้ เพื่อไปประดิษฐานยังวิหารวัดทุ่งเสลี่ยม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อันเป็นจุดกำเนิดของเรื่องราวการเดินทางข้ามทวีปของพระนาคปรกที่ถูกเรียกว่าหลวงพ่อศิลา ถ้ำเจ้ารามอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย ห่างจากตัวเมืองสุโขทัยประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ถ้ำแห่งนี้มีความสำคัญและมีความทรงคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์ เพราะมีการค้นพบโบราณวัตถุและซากอิฐเก่ามากมาย ในสมัยอาณาจักรสุโขทัยเจริญรุ่งเรือง เดิมถูกเรียกว่าถ้ำพระราม ปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ต่อมาชาวบ้านแถบนั้นเรียกเพี้ยนไป เป็นถ้ำเจ้าราม จากหลักฐานและคำบอกเล่าสันนิษฐานว่า ถ้ำเจ้ารามน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับพ่อขุนรามคำแหงอยู่สองประการ คือประการที่หนึ่งเป็นที่พักผ่อนของพ่อขุนรามคำแหง เพราะเป็นบริเวณถ้ำที่มีปรากฏการณ์ธรรมชาติสวยงาม ประการที่สอง เป็นที่หลบภัยจากข้าศึกศัตรู เพราะในบริเวณส่วนกลางของถ้ำเป็นที่โล่งกว้าง ด้านบนมีปล่องแสงอาทิตย์ส่องลงมาได้ สามารถบรรจุคนได้มากพอสมควร และยังมีแผ่นศิลาจารึกเป็นภาษาสุโขทัยปรากฏอยู่ในถ้ำ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวหลวงพ่อศิลา เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จากชาวบ้านในละแวกนั้น เข้าไปเก็บมูลค้างคาว เพราะถ้ำเจ้ารามถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ถ้ำค้างคาว เนื่องจากเป็นแหล่งอาศัยของฝูงค้างคาวจำนวนมหาศาล จนถึงปัจจุบัน บริเวณตรงหน้าถ้ำเจ้าราม ได้กลายเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวสุโขทัย สำหรับชมฝูงค้างคาว ที่กำลังบินออกจากถ้ำในช่วงเวลาพลบค่ำนับล้านตัว และด้านในส่วนลึกของถ้ำ ชาวบ้านผู้เข้าไปเก็บมูลค้างคาว ได้พบกับพระพุทธรูปปางนาคปรก ที่สลักด้วยหินทรายสีเทา ตั้งอยู่ณตรงกลางโถง ซึ่งมีขนาดใหญ่เกินจะนำออกมาได้โดยลำพัง เขาจึงได้นำเรื่องการพบเห็นพระพุทธรูปในถ้ำไปบอกกับชาวบ้านคนอื่นๆ จนนำไปสู่การเตรียมการ เพื่ออัญเชิญพระพุทธรูปโบราณออกมาให้ชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียง ได้กราบไหว้สักการะบูชา หลวงพ่ออภัย ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งเสลี่ยมในเวลานั้น เป็นผู้เริ่มแนวคิดนี้ และได้หารือกับผู้ใหญ่บ้านว่า จะอัญเชิญหลวงพ่อศิลามาไว้ที่วัดทุ่งเสลี่ยม ด้วยเป็นชุมชนใหญ่ในตอนนั้น แต่ก็ต้องล้มเลิกไป เนื่องจากหลวงพ่ออภัยอายุสูงมากแล้ว เดินทางไม่ไหว เพราะในสมัยนั้นการขนส่งการสัญจรค่อนข้างลำบาก ความรู้ถึงครูบากวน เจ้าอาวาสวัดแม่ปะหลวง ตำบลแม่ปะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เป็นชุมชนใหญ่ใกล้เคียงเช่นกัน จึงได้นำชาวบ้านไปอัญเชิญหลวงพ่อศิลาออกมาจากถ้ำเจ้าราม เมื่อเข้าไปในถ้ำก็พบกับพระพุทธรูปปางนาคปรก มีค้างคาวบินวนเวียนอยู่มากมาย ครูบากวนจึงได้อัญเชิญพระพุทธรูปออกจากถ้ำเจ้าราม โดยร่วมมือกับชาวบ้านท้องถิ่น ประมาณราวๆปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นำออกมาด้วยความยากลำบาก ผ่านหนองปลาซิว หรือบ้านห้วยทราย หนองส้มป่อย หรือบ้านน้ำดิบ เมื่อเคลื่อนผ่านพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม ชาวทุ่งเสลี่ยมที่รู้ข่าว ก็จัดขบวนแห่ต้อนรับ และสักการะพระพุทธรูป ตอนนั้นได้เกิดปาฏิหาริย์เมื่อท้องฟ้าที่แจ่มใส อยู่ดีๆก็ถูกบดบังไปด้วยเมฆฝน เกิดฝนตกหนักเป็นเวลานาน เมื่อฝนหยุดตก ก็มีปรากฏฝูงค้างคาวบินวนเหนือบริเวณอำเภอทุ่งเสลี่ยม แล้วบินวนกลับถ้ำเจ้าราม เมื่อชาวบ้านได้เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูป จึงไม่อยากให้ครูบากวนอัญเชิญกลับไปยังอำเภอเถิน เจ้าอาวาสทุ่งเสลี่ยม จึงได้หารือกับเจ้าคณะอำเภอสวรรคโลก สุดท้ายจึงตกลงให้พระพุทธรูปศิลาประดิษฐาน ณ วัดทุ่งเสลี่ยม ชาวบ้านจึงตั้งชื่อว่าหลวงพ่อศิลา ส่วนครูบากวน ต่อมาจึงได้จำลองหลวงพ่อศิลา อัญเชิญไปที่วัดแม่ปะหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางด้วยใจศรัทธา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงพ่อศิลาได้ถูกโจรกรรมออกจากวัดทุ่งเสลี่ยม โดยกลุ่มโจรใจบาป สร้างความเสียใจให้แก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก การสูญเสียพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นสิ่งบูชาสูงสุดของชาวทุ่งเสลี่ยม โดยเหลือไว้เพียงแท่นวางพระพุทธรูปเดิมของหลวงพ่อศิลา ซึ่งมารู้คร่าวๆในภายหลังว่า ผู้รับซื้อคือพ่อค้าของเก่า และโบราณวัตถุชาวฝรั่งเศส ซึ่งตอนนั้นได้อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร ส่วนกลุ่มโจรที่นำหลวงพ่อไปขายนั้น เป็นผู้ใดไม่ทราบประวัติและความเป็นมา แต่มีเรื่องเล่าจากคนท้องถิ่น ถึงหายนะอันเกิดจากผลกรรม และคำสาปแช่งในครั้งนั้นจากชาวบ้านต่างๆนานา เหลือเพียงภาพถ่ายของชาวบ้าน บางคนที่เคยได้บันทึกเอาไว้ เมื่อครั้งหลวงพ่อศิลายังประดิษฐานอยู่ ได้ถูกสำเนามาแจกจ่ายให้ชาวบ้าน เพื่อติดไว้เคารพบูชา และเพื่อระลึกถึงแทนองค์พระที่หายไป หลังจากหลวงพ่อศิลาหายไป สิบเจ็ด ปี จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเจ็ด กลับได้ข่าวของหลวงพ่อศิลาอีกครั้งจากการจัดแสดงพระพุทธรูปโบราณครั้งแรกที่อังกฤษโดยกลุ่มคนไทยใช้ชื่อว่ากลุ่มอนุรักษ์ชาวไทยได้เขียนหนังสือร้องเรียนผ่านหนังสือพิมพ์มติชนว่าได้พบพระพุทธรูปปางนาคปกในหนังสือประมวลศิลปะวัตถุเพื่อประมูลขายของสถาบันโซทบีในกรุงลอนดอน เมื่อทราบถึงชาวทุ่งเสลี่ยมจึงทำหนังสือร้องเรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยและกรมศิลปากรเพื่อให้ทางราชการติดตามทวงถามพระพุทธรูปในปีเดียวกันกรมศิลปากรจึงได้จัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและจะตั้งคณะติดตามทวงหลวงพ่อศิลา ต่อมาหน่วยสืบราชการลับอังกฤษได้แจ้งว่าผู้ประมูลหลวงพ่อศิลาได้เคลื่อนย้ายไปสหรัฐอเมริกาแล้ว โดยทนายความของผู้ครอบครองได้แจ้งให้ทราบว่าไม่ทราบว่าพระพุทธรูปมาจากการโจรกรรมมาและขอยินยอมคืนให้แต่จะขอเรียกเงิน สองแสน ดอลลาร์สหรัฐในการคืนพระพุทธรูปในครั้งนั้นจากรัฐบาลไทยหลังจากหลวงพ่อศิลาหายไป สิบเก้า ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คณะกรรมการติดตามทวงหลวงพ่อศิลานำโดยร้อยตำรวจโทชวลินทร์ ลัทธศักดิ์สิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เดินทางไปตรวจสอบรอยตำหนิและมอบค่าชดเชยเป็นเงิน สองแสนหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐแก่ผู้ครอบครองชาวแคลิฟอร์เนียซึ่งนายธนินทร์เจียรวนนท์ประธานกรรมการในเครือเจริญโภคภัณฑ์และนายวัลลภเจียรวนนท์กรรมการบริหารเป็นผู้พิจารณาสนับสนุนค่าชดเชยเป็นเงินอีก ห้า ล้านบาทเพื่อนำพระพุทธรูปล้ำค่ากลับคืนสู่ประเทศไทย คณะอัญเชิญหลวงพ่อศิลากลับมาถึงประเทศไทยณสนามบินดอนเมือง มีชาวทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยได้เหมารถมาร่วมสิบคันพบภาพมหัศจรรย์มีฝูงค้างคาวมาบินวนเวียนในสนามบินดอนเมืองซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เคยปรากฏในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ในวันนั้นจริงๆพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คณะกรรมการอัญเชิญหลวงพ่อศิลานำโดยร้อยตำรวจโทชวรินทร์ ลัทธศักดิ์สิริและนายธนินทร์เจียรวนนท์ประธานในเครือเจริญโภคภัณฑ์นายวัลลภเจียรวนนท์กรรมการบริหารเข้าเฝ้าน้อมเกล้าถวายหลวงพ่อศิลาเนื่องในปีกาญจนาภิเษกและพระราชทานคืนพร้อมอัญเชิญกลับไปประดิษฐานณวัดทุ่งเสลี่ยมในระหว่างทางจากกรุงเทพถึงจังหวัดสุโขทัยผู้อัญเชิญได้แวะพักระหว่างทางเพื่อให้พระพุทธศาสนิกชนได้สักการะตามวัดต่างๆเก้าวัดเก้าแห่งโดยมีประชาชนที่ทราบข่าวเดินทางมาสักการะกันอย่างหนาแน่นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลวงพ่อศิลาได้กลับคืนสู่มาตุภูมิคือวัดทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยและต่อมาชาวทุ่งเสลี่ยมจัดงานสมโภชเฉลิมฉลองหลวงพ่อศิลาในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกๆปี พระพุทธรูปปางนาคปรกที่ถูกค้นพบว่ามีแหล่งที่มาจากสมัยอาณาจักรสุโขทัยเพราะมีความเกี่ยวข้องกับถ้ำเจ้ารามที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงแต่กลับถูกค้นพบพระพุทธรูปศิลปะขอมอาณาจักรละโวในข้อมูลทางประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยนั้นไม่นิยมสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรกแม้จะมีปรากฏอยู่บ้างในโบราณสถานของสุโขทัยแต่ก็มีน้อยมาก และไม่มีความคล้ายคลึงกับหลวงพ่อศิลาเลยแม้แต่น้อย ทั้งความสอดคล้องทางศิลปะและความประณีตของชิ้นงาน อีกทั้งหลวงพ่อศิลากลับมีลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนใครในโลกเพราะเป็นการสร้างเหมือนกับศิลปะขอมโบราณกับศิลปะขอมละโวลพบุรีซึ่งยังชี้ชัดไม่ได้เลยว่าเป็นศิลปะในสมัยใดกันแน่และไม่มีนักวิชาการระบุว่าหลวงพ่อศิลาเป็นพระพุทธรูปศิลปะใดอย่างชัดเจนขนาดแหล่งข้อมูลบางแหล่งยังบอกว่าเป็นของสมัยทวารวดีก่อนการเขียนบทความนี้ข้าพเจ้าได้อ่านบทความวิทยานิพนธ์เรื่องนาคปรกศิลปะลพบุรีที่พบในประเทศไทยซึ่งในภาพของงานวิทยานิพนธ์ไม่ปรากฏพระนาคปรกองค์ใดที่มีลักษณะเหมือนสมบูรณ์และงดงามได้อย่างหลวงพ่อศิลาเลยโดยมีความคล้ายคลึงทางลายเส้นของเครื่องทรงองค์พระอยู่บ้างจึงพออนุมานว่าใกล้เคียงกับศิลปะลพบุรีที่สุดเมื่อเทียบกับความเป็นไปได้ทางประวัติศาสตร์ ความสงสัยถึงความเป็นมาขององค์หลวงพ่อศิลาทำให้ข้าพเจ้าจินตนาการเพียงลำพังว่า พระพุทธรูปองค์นี้อาจเคยเป็นสมบัติล้ำค่าสิ่งหนึ่งของเชื้อพระวงศ์แห่งอาณาจักรสุโขทัยในฐานะของขวัญหรือเครื่องบรรณาการจากอาณาจักรขอมหรือละโวซึ่งมีความเกี่ยวพันทางการเมืองอย่างลึกซึ้งกับสุโขทัยแต่ความสงสัยในศิลปะและการสร้างขององค์หลวงพ่อศิลากลับทำให้ข้าพเจ้ามึนงงเป็นอย่างยิ่งถึงแหล่งที่มาว่าช่างสมัยใดเป็นผู้สร้างกันแน่ทำไมไม่มีเอกลักษณ์ของสมัยใดสมัยหนึ่งเฉพาะตัวไปเลยกลับถูกสร้างมาอย่างผสมผสานแบบนี้และความงดงามปราณีตที่เกินกว่าในยุคร่วมสมัยเดียวกันหรือเกินจะเชื่อว่าขอมโบราณเป็นผู้สร้างเพราะมีความสมบูรณ์ใหม่กว่าพระพุทธรูปหินศิลาองค์อื่นๆสมัยนั้นซึ่งนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับซึ่งก็ได้ทำให้ข้าพเจ้าอยากศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมามากขึ้นและได้ล้วงลึกเข้าไปถึงขั้นตอนการตามหาและทวงคืนหลวงพ่อศิลาที่หายไปโดยคณะผู้ตามของรัฐบาลในสมัยนั้นซึ่งมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งในคณะได้จัดทำหนังสือได้บอกเล่ารายละเอียดทั้งหมดไว้อย่างน่าสนใจในหนังสือเรื่องพระพุทธรูปศิลากลับสู่มาตุภูมิและเรื่องราวของคณะทำงานน่าสนใจมากๆน่าสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในห้วงเวลานั้นข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรคงไม่สำคัญเท่ากับการได้สมบัติอันล้ำค่าของชาติกลับคืนมา แล้วพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อันเป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านทุ่งเสลี่ยมก็กลับคืนสู่มาตุภูมิและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพวกเราเปิดตำนานสวัสดีครับ